ครั้งที่สิบเก้าวันเสาร์ที่แปดมกราคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ตอนท่องตำหนักวิญญาณสัตว์สี่ชนิดคืนชีพ ครั้งที่หนึ่ง ท่านอรหันต์จี้กง เสด็จลงตรัสเป็นกลอนความว่า หัวมีเขา ตัวมีขน อมนุษย์ กรรมอุดหนุน นำเกิด ก่อหนทาง สรรพสัตว์ หมุนตามกฎ สวรรค์ร่าง สัตว์สี่อย่าง ฝ่าฟื้นธรรม ไร้เมตตา พระจี้กงกล่าว วันนี้เตรียมท่องนรก เจ้าหยางเซิง รีบตามฉันขึ้นบนดอกบัวเร็ว หยางเซิงกล่าว ขอรับคำบัญชา มิทราบว่าวันนี้จะท่องไปในทางใด พระจี้กงกล่าว ที่จะท่องในวันนี้ ผิดกับวันก่อนๆเป็นอย่างมาก จะมีภาพวิวทิวทัศน์อีกแบบหนึ่ง จงตั้งใจ ตั้งสติให้ดี อย่าได้หวาดหวั่น จนต้องกระทบงานแต่งหนังสือเลย หยางเซิงกล่าว ขอรับกระผม กระผมได้นั่งบนดอกบัวแล้ว เชิญท่านอาจารย์ เริ่มเดินทางได้ เอ๊ะ ไฉนเบื้องล่าง มีแสงทองส่องระยิบระยับบนศีรษะของผู้คนในบ้าน ก็เกิดมีรัศมีพุ่งขึ้นสู่อากาศ พระจี้กงกล่าว ใครใช้ให้เจ้ารีบลืมตาเล่า อันนี้แหละคือรัศมีธรรมที่สำนักเซี่ยเฮียงตึงเปล่งบานออก และเรานั่งอยู่บนดอกบัวลอยกลางอากาศ เพราะเหตุว่าเทวดาทั้งหลายที่คุ้มครองศิษยานุศิษย์ที่ตั้งจิตสมาธิอยู่ในสำนักนั้น เมื่อธาตุลับธาตุแจ้งสองสิ่งมาบรรจบรวมกันเข้าในจุดกลาง จึงเปล่งรัศมีออกโดยปริยาย นั่นคือผลแห่งการตั้งใจมั่นคงปฏิบัติธรรมของศิษย์ทั้งหลายละ หยางเซิงกล่าว ขอเรียนถามท่านอาจารย์ รัศมีบนศีรษะของผู้ร่วมบำเพ็ญทั้งหลายในสำนักจะคงอยู่โดยไม่เปลี่ยนแปลงหรือไฉน พระจี้กงกล่าว บรรดาผู้ที่ออกจากสำนักแล้ว จิตใจในธรรมไม่เสื่อมคลาย ขยันหมั่นเพียรในการบำเพ็ญธรรม แสงรัศมีจะยิ่งเข้มขึ้น ยิ่งโชติช่วงรุ่งเรือง หากว่าออกจากสำนักไปแล้ว จิตใจธรรมเสื่อมลง โดยทำตามใจตน แอบทำอกุศล รัศมีนั้นจะกลับมืดลงหมดแสงรุ่งโรจน์เนื่องจากอยู่ในสำนักผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งสามแดน จุติสถิตลง รัศมีแห่งธรรมจึงเจิดจ้าโชติช่วงเป็นพิเศษ ดังนั้นถ้ามนุษย์ได้เข้าใกล้ชิดผู้ทรงธรรมหรือเข้าวัดโบสถ์เสมอๆปีศาจยักษ์มารภายนอกก็ไม่กล้ามารุกรานทำร้ายเมื่อออกจากสำนักแล้วหากทำความชั่วร้ายเสื่อมศีลธรรมแสงแห่งดวงจิตก็จะดับลงทันทีทันใดพูดผีนั้นกลัวความสว่างชอบความมืดดังนั้นจึงง่ายที่จะเข้าสิงสู่ในกายมนุษย์เหมือนกับเมื่อแสงรุ่งอรุณเริ่มส่องผีก็ถอยร่นไป ชาวโลกตระหนักระวังให้ดีเจ้าหยางเซิงรีบปิดตาเร็วเพื่อท่องชมนรก หยางเซิงกล่าวขอรับกระผมได้ปิดตาทั้งสองข้างแล้ว เชิญท่านอาจารย์เริ่มเดินทางได้ พระจี้กงกล่าวถึงแล้วล่ะเจ้าจงรีบลงเสีย หยางเซิงกล่าวไฉนเบื้องหน้าจึงมีสัตว์และพวกเป็ดไก่นกกาชุมนุมมุ่งเดินไปข้างหน้าตามทางเล็กนี้เล่าพระจี้กงกล่าว นี้แหละคือหนทางสัตว์สี่ชนิดเมื่อตายลงแล้วกลับคืนสู่นรกล่ะ หยางเซิงกล่าววันก่อนมาที่นี่เหตุใดจึงมองไม่เห็นสภาพการเช่นนี้ พระจี้กงกล่าวก็เพราะว่าเจ้าเป็นปุถุชนฉันเกรงว่าเจ้าจะรู้อะไรมากเกินไป จะทำให้จิตใจหวั่นไหวจึงใช้ฤทธิเดชนิดหน่อยใช้เดชพลางตาปิดบังสภาพจริงของทางสัตว์สี่ชนิดที่กลับคืนสู่นรก หยางเซิงกล่าวที่แท้ท่านอาจารย์เล่นกลในสามภพเสียแล้วพวกสัตว์เหล่านี้สู่แดนนรกแล้วทำไมจึงต้องตกใจ ร้องวิ่งพล่านราวกับว่าถูกคนไล่ต้อนฉันนั้น พระจี้กงกล่าวพวกสัตว์สี่ชนิดเหล่านี้เมื่อไปเกิดในแดนมนุษย์ตอนที่ตายนั้นส่วนมากถูกฆ่าตายดังนั้นมันจึงหวาดกลัวแตกตื่นพอหมดธาตุแจ้งลงก็ถูกธาตุมืดดูดดึงเข้าไปแต่ละตนต้องกลับคืนสู่นรกเพื่อเสร็จสิ้นเวรเหตุแห่งกรรมในสามชาติแล้วสัตว์สี่ชนิดมีเวรกรรมหนักหน่อยดวงวิญญาณมืดมัวพละกำลังอ่อนแอเวลาตายลงไม่ต้องให้ยมทูตคุมทรงถูกธาตุธรณีดูดคืนโดยธรรมชาติอันนี้ชนชาวโลกส่วนมากยังไม่เข้าใจ หยางเซิงกล่าว จริงครับ เป็นเรื่องที่เพิ่งได้ยินในชีวิตนี้เป็นครั้งแรก เราจะเดินไปข้างหน้าหรือครับ พระจี้กงกล่าว ใช่แล้ว เราจะเดินตามพวกหัวควายม้า แพะ และสัตว์เลี้ยงเหล่านี้ไป ส่วนมากที่แยกกายเกิดเช่น สัตว์ที่เกิดในน้ำเน่า เกิดจากความชื้น รูปร่างเล็กมาก เมื่อตายแล้ว ดวงวิญญาณ คล้ายดินทราย ถูกลมโชย จนปลิวว่อน มีความรวดเร็วมาก มองด้วยตาเปล่าจะเห็นไม่จะแจ้ง มันบินกลับโลก มาชุมนุมกัน รอคอยจนเต็มดวงวิญญาณแล้ว จะรับการตัดสินอีกที เพื่อชำระล้างเหตุแห่งกรรม ในสามชาติให้เรียบร้อยไป หยางเซิงกล่าว ขอขอบคุณท่านอาจารย์ที่ได้อธิบายสั่งสอน มิเช่นนั้น กระผมจะไม่ทราบอะไรเอาเสียเลย ข้างหน้าก็คือประตูผี เหตุใดพวกวิญญาณสี่ชนิดเหล่านี้จึงไม่เข้าไปทางประตูใหญ่ พระจี้กงกล่าว เพราะเหตุว่าประตูผีให้วิญญาณมนุษย์เป็นหลักใหญ่ พวกสี่ชนิดเหล่านี้มีกรรมเวรหนักหนา จึงต้องเข้าไปทางประตูเล็กด้านสองข้าง หยางเซิงกล่าว เข้าไปในประตูผีแล้ว พวกมันเหตุใดจึงไม่ไปรายงานตัวที่หอทะเบียน